ตอมเกมขึ้นทางซ้ายเปิดลูกนี้มายิงโดยสุภกิจจะซ้ำอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ครับเอาครับสุภกิจมงอีกทีหนึ่งชนคานแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวีรวุฒิกาเหยม
โอ้โหสิบเอ็ดนาทีครับแต่ว่าตรงนี้น่าได้มากๆที่แปรแต่ว่าติดเซฟแล้วดูครับบอลโอ้โห ชนคานแล้วก็มาหม่งจ่อๆลำหน้าครับเนี่ยครับ
ไม่ได้ครับล้ำหน้า แพทริกโมต้า เอาครับทำสมาธิ วิ่งเหยาะๆมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหข้างโอ้โห
โอ้โห ยิง
ไปคนละทางเลยเนี่ย
ยิงออกไปเองครับที่โมต้า
โอ้โหแฟนศรีสะเกษ
คืออดิศักดิ์ไปฝั่งขวาของตัวเองแล้วครับ ลูกนี้จุดโทษเมื่อสักครู่ถ้ายิงเข้าเนี่ยแบบเรียลไทม์จะเป็นตราดนะครับที่ตกชั้นแทนเขา
ทุ่มมาเอาลูกนี้เรียบร้อยนะครับวงศกรแสนลือชา
อ้าวโอ้ โห
โอ้โห ทุ่มมาแล้วบอลมันกระเด้งผ่านแนวรับมาเข้าศีรษะของวงศกรนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับศรีสะเกษขึ้นนำ
ดูว่ากะจังหวะบอลตกกันยังไงครับแล้วรวมไปถึงชนินด้วยโอ้โห ทางธนกรครับที่อยู่ใกล้กับทางวงศกรมากที่สุด
ให้ไม่ดีเสียบอลให้กับพัทยา ยัดเข้ามาไอดริสโอ
อื้
ย
ม
แบบนี้ครับเหมัน โดนแดงเลยครับเหมันกิติยภัยพฤกษ์
โอ้ใบแดงครับ แล้วผู้ตัดสินเห็นด้วยครับตรงนี้เนี่ยอ๋อคือแขนกลางครับ
วีรวุฒิเก็บ วีรวุฒิไหลสั้นๆรัฐพลแต่งไม่มีจังหวะยิงครับลูกนี้ยังไปเองยังไปเองแล้วหยอดฉลับมาลูกนี้ได้มงโดยไอดิสเอาละครับตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหพัทยา
อ้าวครับ
มาได้ประตูที่ต้องการ อืม
เนี่ยครับ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับโอ้โห กองเชียร์ศรีสะเกษก็ชอบใจ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ ก็เป็นทางฝั่งของศรีสะเกษยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะพัทยายูไนเต็ดได้ถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์และทำให้พัทยายูไนเต็ด ตกชั้นนะครับไปสู่ไทยลีกสาม